ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดู ตัวที่ป้ายปูนเสร็จแล้วนะครับ คือพญานาคที่เรากำลังเตรียมที่จะปั้นนะ ขั้นตอนแรกเราก็มัดตะข่ายเสร็จนะฮะมัดตะข่ายเสร็จแล้วเราก็เอาปูนมาป้ายให้มันแข็งไว้ก่อนนะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยพอเราป้ายปูนเสร็จแล้วพอมันแข็งแล้วก็ จะออกมาเป็น แบบนี้นะครับ ซึ่งก็นี่ก็ ป้ายไว้หลายตัวแล้วนะครับ ได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้วครับ ฝั่งนี้ก็มี ก็กำลังจะเตรียม ป้ายอีกตัวนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีอีกสองตัวสามตัวครับ เป็นเราทำเยอะครับประมาณสัก ร้อยได้ให้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าต้องการใช้ พญานาคนี่ มากมายเลยทีเดียว ตอนนี้ก็กำลังเร่งมือครับช่างก็ กำลัง เตรียมตาข่ายที่จะมัด ซึ่งคลิปนี้ก็ เอามาให้ดูกันว่าการป้ายปูนเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ ซึ่งหัวนี้ก็ยังป้ายไม่ เนียนเท่าไหร่นะครับยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ รอการปั้นต่อนะเพราะว่าเราจะใช้ปูนมาปั้นอีกเป็น เขี้ยวเป็นลิ้นเป็นปากนะครับ ต่อไปก็จะใช้ปูนปั้น ให้ออกมาเป็น รายละเอียดชัดเจนกว่านี้นะครับ นี่ก็ ขึ้นปูนไว้ นี่ก็หลายตัวครับ ซึ่งที่เราเตรียมปั้นวันนี้ก็คืออยู่ที่วัดย่อเหนือนะครับ ตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ